โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ยินดีต้อนรับคณะผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดสพป.ขอนแก่นเขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติโดยสังเขปของโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 เริ่มก่อตั้ง 11 กรกฎาคม 2454 เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลบ้านซ่องหนึ่ง ใช้ศาลาวัดบ้านดงคูเป็นที่ตั้งของโรงเรียน ย้ายมาตั้งในพื้นที่ปัจจุบัน พ.ศ. 2485 ต่อมาในวันครู พ.ศ. 2501 ได้รับงบประมาณจากการบริจาคของครูทั่วประเทศคนละ 1 บาท เป็นเงิน 160,000 บาท สร้างอาคารเรียนวันครูประสิทธิ์ และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ในปี พ.ศ. 2502 นักเรียนทั้งหมดข้อมูล 10 มิถุนายน 2565 จำนวน 341 คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนส่วนใหญ่มาจากนอกเขตบริการ ครูและบุคลากรทั้งหมด 31 คน จำแนกเป็น ครูประจำการ 24 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน ลูกจ้างชั่วคราว 2 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายเอกราช พรหมพิบูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 มาดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2562 จนถึงปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติภพ ภูมิกาศปักชัยกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 มาดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2564 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 มีอาคารเรียนทั้งหมด 7 หลัง อาคารหอประชุม 2 หลัง โรงอาหาร 1 หลัง โรงจอดรถ 4 หลัง โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 บริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบ School Based Management หรือการบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มีคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา คณะครูเป็นทีมงานในการพัฒนา โดยใช้หลัก 5S Model ของสพป.มุกดาหาร เป็นแนวทางในการบริหารจัดการ ได้แก่ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมิน และร่วมรับผิดชอบ และใช้แนวคิด 5Q Model เป็นตัวพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพห้องเรียน การพัฒนาคุณภาพนักเรียน การพัฒนาคุณภาพครู การพัฒนาคุณภาพผู้บริหารโรงเรียน และการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้หลัก SBM ภายใต้แนวคิด 5S Model และ 5Q Model ทำให้เกิดผลงานดีเด่นด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านวิชาการ ถือเป็นงานหลักหรือหัวใจสำคัญของการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนจัดการเรียนการสอนด้วยความรู้ ความสามารถ ความชำนาญการในสาขาวิชาที่รับผิดชอบ ตามแนวทาง Active Learning นักเรียนอนุบาลมีความพร้อมในการเรียนป.1 ผลการทดสอบ RT ป.1 อยู่ในระดับสูง NT ป.3 สูงกว่าระดับประเทศ และ ONET ป.6 สูงกว่าระดับจังหวัด นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางวิชาการ เช่น กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ร่วมกิจกรรมแสดงถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 เป็นโรงเรียนที่มีความสะอาดเรียบร้อยสวยงามปลอดภัย นักเรียนมีกิจกรรมธนาคารขยะเพื่อคัดแยกขยะ และส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคัดแยกขยะสร้างรายได้ ปลูกจิตสำนึกในการรักโลก ผู้ปกครองให้การยอมรับ และมีความพึงพอใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน เป็นศูนย์กลางของอำเภอคำชะอี มีความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ สามารถให้บริการโรงเรียนในอำเภอ หน่วยงานอื่น ๆ รวมทั้งชุมชนในการจัดกิจกรรมต่าง ๆ ของอำเภอ เช่น การจัดงานปั่นออนซอนคำชะอี วันที่ 19 มิถุนายน 2565 การจัดกิจกรรมเดินสวนสนามวันสถาปนากองลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนในสังกัดเครือข่ายคำชะอีก้าวหน้า จำนวน 10 โรงเรียน ปีการศึกษา 2565 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 การจัดงานกีฬาเสมาสัมพันธ์ คำชะอี นิคมคำสร้อยครั้งที่ 1 วันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 สพป.มุกดาหาร ให้การสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างหอประชุม 111 ปี ในปีงบประมาณ 2564 จำนวน 2.4 ล้านบาท ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 และได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนคุณภาพชุมชน ของสพป.จังหวัดมุกดาหาร ในปีการศึกษา 2565 นอกจากงานวิชาการที่โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้ว ทางโรงเรียนยังส่งเสริมด้านทักษะอาชีพที่เหมาะสมกับนักเรียนประถม ตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐ ด้วยกิจกรรม 1 นักเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ โดยบูรณาการกับชั่วโมงกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เกิดเป็นผลงานนักเรียน ให้เกิดแนวคิดความสามารถต่อยอดเป็นผลงานอาชีพได้ในอนาคต ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 และผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งส่วนราชการและเครือข่ายศิษย์เก่า ให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียน ทั้งด้านกำลัง ด้านทุนทรัพย์ ด้านการระดมทรัพยากรเพื่อการพัฒนาโรงเรียน เช่น งานทำบุญเป็นอาคารหอประชุม 111 ปี เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ครบรอบก่อตั้งโรงเรียนปีที่ 111 ปี ได้รับการบริจาคก่อสร้างห้องน้ำจำนวน 220,000 บาท ขอขอบพระคุณคณะผู้อำนวยการโรงเรียนสพป.ขอนแก่นเขต 4 ที่มาศึกษาดูงานโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 และขอเรียนเชิญทุกๆท่าน เยี่ยมชมผลงาน 1 นักเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ที่นำมาจัดแสดงด้วยค่ะ